สวัสดีค่ะในจะเพจคนใจหมา วันนี้เราอยู่ตรงจุดที่มีสถานการณ์เนาะอยากจะมาคุยกับทุกคนเรื่องการใส่รองเท้ากับน้องหมาโอเคเดี๋ยวเราจะมาคุยกับซูกันนะคะ ว่าทำไมบางสถานการณ์เราถึงไม่ใส่รองเท้าให้น้องหมาค่ะ So why don't we put shoes to the dog in this kind of situation?
Okay, there's two or three reasons why we choose not to, and it's always the handler's decision. In my case, I assess the rubble first to make sure if the dog is going to slip when she's wearing boots. If she's going to slip on the boot, wearing boots, then it's not necessary to put boots on. She has grip on her own pads, and that's sufficient. Number two, if the glass or the debris, the rubble is not too sharp, I can monitor her by checking her paws every few minutes to make sure that she hasn't had any cuts in her paw pads. But I also check the glass to see what shape the glass is. In this case, it was cubular shaped glass, so it's not sharp glass. However, when we did spot some sharp glass, we made sure it was covered so the dog's paws didn't catch it. And the last reason, in our heat, when the dogs are wearing boots over their paw pads, which is where they sweat and they breathe, it keeps the heat inside the shoe and they can no longer breathe, and it will induce heat stroke type situations which we do not want when we're working. So if we do choose to put them on, we put them on very briefly and take them off again so that the dog's feet can breathe. And the last thing is I will check every single time I go on a search, check the rubble first and then make a decision myself as the handler, should I use boots or not?
โอเค ก็อย่างที่ซูเขาบอกไปนะคะ ว่าการที่เราจะใส่รองเท้าให้น้องหมาเนี่ยเราจะดูสถานการณ์หน้างานก่อนนะว่ามันจำเป็นต้องใส่หรือเปล่าเนาะอย่างเช่น ตอนนี้สถานการณ์หน้างานอ่ะคือมันมีกระจกมันมีแก้วจริง แต่มันเป็นกระจกนิรภัยนะคะ เพราะฉะนั้นพวกเศษกระจกเนี่ยมันจะก้อนใหญ่ ก็แปลว่ามันจะไม่คม แล้วก็ทางปภเขามีหาอะไรมาปูป้องกันเราให้เรียบร้อยนะคะ อย่างที่สองก็คือบางทีการใส่รองเท้าให้น้องหมาเข้าไปในพื้นที่ที่มันลื่นเนี่ยซึ่งข้างหน้างานตอนนี้บางจุดมันลื่น รองเท้ามันไม่มีกริปเนาะนั่นซึ่งมันก็หมายความว่ามันจะทำให้หมาลื่นกว่าเดิมนะคะ เพราะนั้นยิ่งใส่ยิ่งอันตรายเนาะถ้าเกิดเขาลื่นขึ้นมาเนี่ยเขาล้มอันตรายมีสิทธิ์เจ็บตัวหนักกว่าอุ้งเท้ามีแผลนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือหมาเขาระบายอากาศทางอุ้งเท้าซึ่งนั่นก็หมายความว่าถ้าเกิดอากาศร้อนๆอย่างเงี้ยแล้วรองเท้าที่เขาใส่อ่ะมันอับอากาศอยู่ข้างในอะค่ะมันก็หมายความว่าเขาไม่สามารถระบายความร้อนออกไปได้เปอร์เซ็นต์ที่หมาจะเป็น heat stroke เนี่ยมันสูงขึ้นไปอีกอันตรายอีกเนาะเพราะฉะนั้นก็เลยเราต้องดูแต่สถานการณ์ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะทุกครั้งที่เอาน้องหมาออกมาทำงานนะคะ ถ้าจำเป็นต้องใส่รองเท้า